เซตมังกรล่าค่าหัว ซึ่งเซตมังกรของเรานะครับทุกคนประกอบไปด้วยตามนี้เลยนะครับผมหมัดหมัดมังกรนะครับทุกคนผลปีศาจผลมังกรนะครับในคลิปนี้เล่นเป็นฝั่งยุโรปนะครับทุกคนมาต่อกันที่ดาบนะครับดาบก็จะเป็นไอ้เจ้าหอกมังกรนะครับปืนก็เป็นปืนมังกรเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลย และที่สำคัญนะครับผมถ้าเกิดจะให้มันสุดเนี่ยเผ่าก็ต้องเป็นเผ่ามังกรเหมือนกันนะครับทุกคนนี้โอ้โห ไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยผมบอกได้ตรงๆเลยนะครับว่ายังโกงนะครับทุกคนแต่ก็แอบกดดันอยู่เหมือนกันนะครับที่แบบว่าเล่นไอเทมโกงๆอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเล่นแล้วฆ่าใครไม่ได้เนี่ยอาจจะขายขี้หน้าเอานะครับทุกคนซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะฆ่าใครได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะก่อนจะไปทำการดูผมล่าค่าหัวกันนะครับทุกคนฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วในคลิปนี้นะครับทุกคนอาจจะไม่ได้เปิดหน้านะครับเพราะเนื่องจากว่าไม่สบายนะครับทุกคนแล้วก่อนจะไปทำการล่าค่าหัวกันนะครับทุกคนเผื่อใครยังไม่มีรหัสเล่นนะครับผมที่ร้าน Nemo Shop เนี่ยเขามีรหัส Blox Fruits ให้จัดกันนะครับทุกคนไปจัดกันได้นะครับ ยืนยันคำเดิมนะทุกคนเปิดก่อนได้เปรียบเสมอเล็ง skill มังกรไปละกันตึงๆอ่ะเปิดเผ่ามังกรมา slow slow แล้วยิงไง slow แล้วยิงไงยิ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 งนะครับทุกคนและอย่างแรงกันเลยนะครับจานตาม skill C หมัดมังกรต่อโอ้โหอย่างแรงทุกคน รอบนี้เล่นเป็นเซตมังกรต้องใช้ให้คุ้มนะทุกคนทั้งหมัดดาบปืนผลนะไปไหนแล้ววะอยู่นู่นเนาะ บินตามนะครับจะหนีไปไหน ล็อกเป้าตึงๆฉีดต่อเปี้ยงไม่โดนไม่เป็นไร มังกรขี่มังกรตามครับผมขี่มังกรตามครับฉีดนี้เพื่อเองเรียบร้อยนะครับทุกคนแห้งกันไปเลยนะครับกิ้งเป็นมะม่วงโอ้โหอย่างแรงนะครับทุกคนนี่ขนาดยังไม่ใช้ร่างแบบไฮบีสนะครับวิ่งไปนู่นแล้วนะคงจะไม่สู้กับเราแล้วนะครับทุกคนเราก็ต้องไปหาคนล่าใหม่นะ
A few moments later.
โอ้ยโดนโดนเปิดโดนเปิดนี่ไงเผ่ามังกรส่วนไปนะครับทุกคนติดหนืดดิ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 เอาไปเลยเต็มเต็มหมัดไม่โดนมาเต็มเต็มแต่ไม่โดนฉีดไปทุกคนนี่ไง skill ผมใส่ให้หมดครับไม่ต้องกักทุกคนนี่มังกรตี จับอะไรครับจาน หมัดมังกรไล่ไปต่อบูม damage สี่พันครับฉีดต่อฉีดต่อเผ่าปลาเหรอเผ่าปลามันตกยุคแล้ววัยรุ่นนี่มันต้องเผ่ามังกรสมัยนี้ยุคนี้มันต้องมังกรมังกรมันจะครองโลกมังกรมันจะครองโลกอืมยิงไปทุกคนฉีดไป จับไปก่อนไงผมจับก่อนไงเอาแต่ผมโดนผมโดน โดนไหมเต็มเต็มเปิดเผ่ามังกรยัดหน้าต่อเลยอุ้ยเขาเปิดเผ่า วี สี่ มาทุกคนเขาเปิด วี สี่ มาเราต้องเปิดคืนเดี๋ยวรอเผ่าเรามาก่อนเผ่าเรามาก็เปิด วี สี่ ต่อเลยสิครับเจมี่ต่อเลยสิครับเจมี่เป็นเผ่ามังกร วี สี่ ทุกคนแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเอาปืนไปไดโนเสาร์เหรอไดโนเสาร์จะเจอมังกรไหมล่ะไดโนเสาร์จะเจอมังกรไหมล่ะไดโนเสาร์ เดี๋ยวจะกลายเป็นไดโนแห้ง จับเต็มเต็มพร้อมกับ skill C บูม ชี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 เอาปืนยิงเอาปืนยิงแล้วฉีดต่อแตกไหมโอ้โหถึกจังวะเฮ้ยแล้วหนีไปไหนอาจารย์อาจารย์หนีไปไหนอาจารย์ เอามังกรข่วนไปดิครับ <laughs> มังกรข่วนตามแตกนะครับทุกคนไอคนนี้มันวิ่งหนีเราไงต้องเจอมังกรไล่ข่วนตามมาเรียบร้อยไปเลยนะครับรอบนี้ก็มาทำการฟาร์มเกตรอนะครับทุกคนพอไปล่าค่าหัวเนี่ยคือเกตเราไม่ค่อยเต็มนะครับ skill ไม่ค่อยจะโดนก็เลยมาทำการฟาร์มเกตเอาไว้ก่อนละกันให้มันถึงขั้น high beast ละกันนะครับทำการตีมอนละกันทุกคนเอาประมาณนี้ละกันทุกคนแล้วก็มาทำการเล็งคนกันเลยนะครับเดี๋ยวขอเล็งมอนก่อน เอ่อผมตั้งใจเล็งมอนนะเมื่อกี้นะ
กวนตีนขมับแม่ง
เฮ้ยแต่อันนี้มันเล็งเราแต่อันนี้มันเล็งเราไงประเด็นโอเคเล็งมาก็ไม่ว่ากันนะครับก็ทำการเปิดมังกรมาเลยละกันไอ้หนุ่มเล็งมาก็ไม่ว่ากันนะครับโอ้โหยังไม่ทำมันจะแตกแล้วจะโอ้โหเรียบร้อย นี่คือมังกรร่างยุโรปเปิดมายังไม่ถึงสิบกว่าวิไอ้หนุ่มนั่นได้ลงไปคุยกับรากมะม่วงแล้วก็มาทำการฆ่าบอสต่อแบบชิวๆโอ้ทุกคนมังกรร่างแปลงร่างโคตรโกงเลยว่ะคือเมื่อกี้ยังไม่ทันทำกระไรนะครับเรียบร้อยแห้งซะแล้วเดี๋ยวเรามาท้าไอ้หนุ่มนี่ตีดีกว่าทุกคนเจอหน้าใครไม่ค่อยได้นะครับท้าต่อยท้าตีหมดเรามันนักเลงโอ้ยแต่ว่าคนนี้มันรับคำท้าว่ะมันรับคำท้าว่ะเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ใช่ไหมมามาทุกคนเซตมังกรเอาปืนยิงต่อๆไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนยิงถักๆไปก่อนปืนนี่ ดันไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ไปไหนแล้ว skill หมัดมังกรอีก สี่พันหกร้อย แล้วก็ยิงต่อปุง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 โซเข้าไปจับแบบไม่มีอีโก้โดนไหมโดนอยู่ทุกคนโอ้โห damage หมื่นสามไปไหนแล้วหาไม่เจอแปลงร่างฆ่าแม่งเลยแปลงร่างฆ่าแม่งเลย skill ฉีด ยิงธรรมดานี่พ่นไฟพ่นไฟ พ่นไฟพ่นไฟ <laughs> จะหนีไปไหนโอ้โหพอเป็นมังกรแล้วรู้สึกว่าไอ้นี่เหมือนกับมดเลยทุกคนตัวเล็กตัวน้อยมังกร skill C อย่างโกงนะครับทุกคนล่างอันเนี้ยยุโรปเนี่ย skill C ยิงไปเรียบร้อยโดนแน่นอนยิ่งกว่าล็อกเป้าผมบอกเลย <laughs> ยิ่งกว่าล็อกเป้า โกงไปไหนวะเซตมังกรเนี่ยเซตมังกรเซตสุดโหดลากค่าหัวขึ้นแบบชิวๆโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมือเผื่อๆโดนลุมก็ยังจะไหวนะครับทุกคนผมคิดว่านะคือของมันโกงจริงอ่ะหมัดมันก็แรงผลมันก็แรงหอกมันก็เล่นได้อ่ะทุกคนปืนมันก็เล่นได้อ่ะคือเล่นได้หมดทุกอย่างนะผมว่าจะต้องมีแบบสายผสมบ้างอ่ะผมพูดเลยนะครับทุกคนแต่จริงๆในเซิร์ฟก็ไม่ค่อยมีใครให้ล่านะครับเฮ้ยรอบนี้เปลี่ยนผลมาวะอยากลองเจอกับไดโนเสาร์ว่ะ นี่ไงเปิดก่อนเลยยิงไปจะไปไหนวัยรุ่นไม่ให้ไปไหน ชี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 มาต่อแล้วก็นี่ combo คอมจ่อยปุ้ง หายไปไหนแล้ว ขวนขวนขวนเรียบร้อยทุกคนอย่างโกงกันเลยนะครับผลมังกร skill แป๊บแป๊บ skill นิดๆก็คือแตกอะทุกคนคลิปนี้ใช้คำว่าโกงไปกี่รอบแล้วเนี่ยโอ้โหคือมันโกงจริงนะครับถ้าเกิดมีคนให้ล่าเซิร์ฟมันๆเนี่ยน่าจะโนกันนี้นะแต่ว่าในเซิร์ฟนี้ก็ไม่ค่อยมีใครให้ล่านะครับเดี๋ยวนี้คือหาเซิร์ฟล่าค่าหัวยากนิดนึงนะครับทุกคนไม่ค่อยเจอนะ เจอใครไม่รู้เปิดหมดนะครับทุกคนไม่ค่อยจะมีคนให้สู้กันเลยนะตอนนี้นะอาจจะเหงาเหงาหน่อยหน่อยนิดนึงคนให้สู้ไม่ค่อยจะมีโดนจับไปก่อนตึงๆผมก็เปิดเผาสวนมาผมก็เปิดเผาสวน โอ้โหไซบอกมันเปิดฮาคิหลบไม่ได้ทุกคนเกือบเกือบล่วงแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เจมโดนไปก่อนหนึ่งทีแต่เกือบล่วงนะ combo พี่แกนี่เอาสุดเอาจัดชาร์จและยิงไม่โดนไม่เป็นไรนะครับทุกคนไม่เป็นไร โอ้โหทุกคนมันเหลี่ยมอะถ้าเข้าไปอะผมตายแน่ทุกคนเพราะเนื่องจากว่าเราเข้าไปปุ๊บมันจะเอาน้ำแข็งจับเราผมรู้ทันนะครับทุกคนผมรู้ทันแต่ผมก็ยังดื้อไงผมก็ยังดื้อไงผมก็ยังดื้อไงแล้วผมก็โดนไง เอ้ยอ่านี่ไงสวยนี่ไงสวยสวยออกมาด้านนอกแล้วผมสวนไงผมอุ้ยผมสวนไม่ได้โดนไซบอกแม่งขัดโดนไซบอกขัดแล้วผมจับแม่งเลยผมจับแม่งเลยแล้วผม skill C ต่อด้วยเราก็แห้งไปสิครับฮัลโหลไอ้นี่กะเหลี่ยมเตอร์นะกะแบบเข้าเข้าไปแล้วทำการจับ combo ผมแตกนะครับแต่ว่าโชคดีเจอเผ่ามังกรสวนเข้าไปดิพี่ชายเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเกือบแล้วทุกคนเกือบเป็นอาหารของไอ้หนุ่มเมื่อกี้แล้วแล้วก็มีหลายคนชอบถามผมนะครับทุกคนว่าพี่เจมส์ครับระหว่างมังกรจีนกับมังกรยุโรปเนี่ยมังกรแบบไหนมันดีกันนะครับทุกคนถ้าเกิดได้ผมแนะนำนะครับผมคิดว่ามังกรยุโรปเนี่ยน่าจะดีกว่ามังกรจีนเล็กน้อยนะครับทุกคนเพราะเนื่องจากว่ามังกรยุโรปเนี่ยเวลาแปลงร่างนะครับ skill C เนี่ยจะสามารถเล็งได้นะครับทุกคนซึ่งมันก็จะดีกว่ามังกรจีนนะมังกรจีน skill C นะครับทุกคนจะอยู่กับที่นะครับผมทำการหมุนหมุนเลียนๆนะครับแต่ว่าไอ้เจ้ามังกรยุโรปเนี่ยจะทำการแบบว่าเล็งได้นะครับทุกคนเออมันก็เลยแบบอาจจะดีกว่านิดนึงนะโอเคทุกคนผมก็พยายามหาเซิร์ฟล่าค่าหัวแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีใครล่าค่าหัวเลยนะครับทุกคนก็หาเต็มที่แล้วนะครับผมก็ได้เท่าที่เห็นนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนนะคลิปนี้อาจจะล่าไม่จุใจมากนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเจอใครให้ล่าค่าหัวกันเนาะก็เข้าใจคนในเซิร์ฟนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกมเพิ่งทำการอัปเดตมาวัน สองสาม วันนะครับคนก็เลยยังไม่ล่าค่าหัวกันนะครับคนไปทำการฟาร์มของมงของใหม่เนี่ยครับทุกคนผมได้ไวผมก็มาทำการล่าแต่ว่าไม่ค่อยมีใครล่ากับผมนะครับก็อาจจะเซ็งๆนิดหน่อยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกันกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดใครมีเซตนี้แล้วไปล่าค่าหัวยังไงก็ขึ้นครับทุกคนเซตมังกรเซตเกียนแห่งยุคขอการันตี